วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นำเสนอโดย นาย khathawut phimphat ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนแสงทรัพย์ประชาวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ประเภทของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน หัวข้อ การจัดการชั้นเรียนในการจัดการเรียนรู้กลุ่มวิชาการงานอาชีพ เรื่อง การจัดการชั้นเรียนในการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนแสงทรัพย์ประชาวิทยาคาร ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ปัญหาอย่างหนึ่งที่พบในชั้นเรียน คือการควบคุมดูแลนักเรียนให้อยู่ในระเบียบวินัยและตั้งใจเรียน แม้กระทั่งครูที่มีประสบการณ์ด้านการสอนที่มีความเชื่อมั่นในวิธีการควบคุมชั้นเรียน โดยนักเรียนจะต้องเชื่อฟังและอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็นแนวทางที่ไม่สอดคล้องกับแนวทางการเรียนการสอนในปัจจุบันที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้นั้นๆ ได้คิดได้ลงมือทำกิจกรรมอย่างกระตือรือร้น ตื่นตัว ตื่นใจ หรือมีใจจดจ่อผูกพันกับสิ่งที่ทำ มิใช่เพียงทำไปให้เสร็จภารกิจเท่านั้น ดังนั้นการที่ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมนั้น กิจกรรมนั้นจะต้องมีลักษณะที่ช่วยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างแอคทีฟ คือการช่วยให้ผู้เรียนรู้สึกมีความกระตือรือร้น ตื่นตัว มีความจดจ่อผูกพันกับสิ่งที่ทำ เพื่อก่อให้เกิดการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ครูจึงต้องมีความรู้ในเนื้อหาวิชาที่สอน มีความสามารถจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ รวมถึงต้องพัฒนาทักษะวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างแท้จริง ดังนั้นการบริหารจัดการชั้นเรียน ตลอดจนสร้างบรรยากาศที่กระตุ้นส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ หรือสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จึงเป็นสิ่งที่ครูต้องให้ความสำคัญ และสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ภายในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนมีวินัยในการเรียนรู้ และอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้ออาทร เพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 48 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีระเบียบวินัยและตั้งใจเรียน เป้าหมายเชิงคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้นเกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ของการเรียนการสอน ตลอดจนบรรลุผลตามเป้าหมายของการศึกษา ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ 1. การจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้แก่ การจัดโต๊ะเก้าอี้นักเรียน การจัดโต๊ะครู การจัดป้ายนิเทศประจำห้องเรียน 2. การจัดกระบวนการเรียนการสอน โดยการเตรียมการสอน การประเมินตัวผู้เรียน การวางแผนการสอน การดำเนินการจัดการเรียนการสอนและประเมินผล 3. การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน โดยการให้นักเรียนมีส่วนร่วมฝึกฝนและการแสดงออกในชั้นเรียน และแสวงหาความรู้ด้วยวิธีการแก้ปัญหาของตนเอง และนักเรียนมีความสนุกสนานตลอดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในคาบเรียน 4. การสร้างวินัยในห้องเรียน โดยครูและนักเรียนกำหนดข้อตกลงการใช้ห้องเรียน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการกำหนดสิ่งที่ควรปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปกครองนักเรียน เพื่อให้นักเรียนใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน และฝึกเป็นผู้ที่มีวินัยในตนเอง เพื่อให้การดำเนินชีวิตในโรงเรียนของสมาชิกทุกคนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีระเบียบอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด ทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ เกิดแรงบันดาลใจ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของครูและผู้เรียน มีการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงานของครู ทำให้การปฏิบัติงานมีความสมบูรณ์ และเป็นไปตามเวลาที่กำหนด ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนมีวินัยในการเรียนรู้ และการอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้ออาทร โดยคำนึงถึงกฎระเบียบของชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการกับพฤติกรรมของนักเรียนได้อย่างเหมาะสม จะทำให้ครูสามารถดำเนินการสอนได้อย่างเต็มที่ โดยไม่เสียเวลากับการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของนักเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนสามารถรับผิดชอบควบคุมดูแลตนเอง นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร นักเรียนเกิดความอบอุ่นในขณะอยู่ในชั้นเรียน และมีความสุขในขณะที่มีการเรียนการสอน นักเรียนและผู้สอนได้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันตามธรรมชาติของรายวิชา ปัจจัยความสำเร็จ ได้นำการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการมาใช้ สร้างบรรยากาศเชิงบวก โดยการนำจิตวิทยาเชิงบวกมาปรับใช้ในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ด้วยตนเอง นักเรียนจะมีความสุข สนุกสนานกับการเรียนรู้มากขึ้น มีการประเมินและติดตามผลกระบวนการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ แนะนำทางเลือกให้แก่นักเรียน หรือแหล่งการค้นคว้าความรู้ที่หลากหลาย เช่น สื่อเทคโนโลยีเพื่อต่อยอดหัวข้อที่น่าสนใจ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถหาคำตอบได้ด้วยตนเอง ส่งเสริมสภาพแวดล้อมในห้องเรียนเชิงบวก ที่ทุกคนเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางชั้นเรียน สร้างกฎ กติกา ระเบียบที่เป็นแนวทางให้ทุกคนรับรู้และปฏิบัติร่วมกัน บทเรียนที่ได้รับ จากการดำเนินการการจัดการชั้นเรียนในการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนแสงทรัพย์ประชาวิทยาคาร โดยอาศัยกระบวนการให้ทุกคนมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ตามรูปแบบการบริหารจัดการชั้นเรียนแบบมีส่วนร่วม ซึ่งอาศัยความร่วมมือจากครูและนักเรียน นอกจากนี้ในส่วนของนักเรียนยังได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนด้วยกระบวนการกลุ่ม การทำงานเป็นทีม ทำให้นักเรียนเกิดการลงมือปฏิบัติ นักเรียนเกิดปฏิสัมพันธ์ เกิดความกระตือรือร้น นักเรียนมีความสนุกสนาน ตลอดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในคาบเรียน ซึ่งส่งผลให้สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบตามหลักสูตร การเผยแพร่ เผยแพร่การจัดการเรียนรู้ผ่านกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน เผยแพร่การจัดการเรียนรู้ผ่านเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์โรงเรียนแสงทรัพย์ประชาวิทยาคาร หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอขอบคุณครับ